มือสองสภาพเท่ารถใหม่นะครับ คันนี้นะครับเป็นหนึ่งในหลายร้อยคันนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ จะบอกว่าเป็นรถ สาธิตนะครับ จะบอกว่าเป็นรถสาธิตนะครับเป็นรถที่เสี่ยอ้วนได้มา 1 คันนะครับ ไม่มีผ่านหลังมานะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ 95 คะแนนก็แล้วกันนะครับ สภาพรวมๆนะครับ ก็ไม่มีรอยยุบรอยบุบนะครับ สีใบมีดก็ถลอกนิดเดียวนะครับนี้นะครับ สีใบมีดก็ถลอกนิดเดียวนะครับ ยางดอกลึกนะครับ ยางดอกลึกทั้ง 4 เส้นนะครับนี่ดอกลึกนี้เลยนะครับ ครับ นะดอกลึกนี้เลยนะครับ หลังด้วยนะครับ ดอกลึกทั้ง 4 เส้นนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับ เนื้อตัวสะอาด เบาะไม่ขาดบังโคลนไม่มีรอยนะครับ คันนี้ 565,000 บาท ไม่มีผ่านหลังมานะครับ ไม่มีผ่านหลังมา ลูกค้าสนใจนะครับ ก็รับไป 1 คัน ถ้ามีผานหลังแล้วก็ไม่ต้องเอาผานหลังนะครับ ถ้ายังไม่มีผานหลังนะครับ เซเว่นคิดเพิ่ม 35,000นะครับ ก็รวมๆก็ 600,000 <laughs> ก็โอนฟรีส่งฟรีนะครับ มีรับประกันให้เหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ว่าก็เป็นโอกาสทองของลูกค้าที่อยากได้รถที่สภาพเท่าใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสทองสำหรับลูกค้าที่มีผานหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ M6 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฟอร์ดเก่านะครับสามารถใส่ได้นะครับลากได้ทำงานได้ปกตินะครับ ก็ลูกค้าก็จะซื้อไปในราคา ตัวรถพร้อมดันหน้านะครับ 565,000 บาท โอนฟรีส่งฟรี สภาพเท่ารถใหม่นะครับ ก็นานๆมาทีครับเป็น1ในร้อยนะครับ ปกติรถ 200 กว่าชั่วโมงจะไม่หลุดมาเป็นมือสองนะครับ แต่คันนี้คือรถสาธิตนะครับ คันนี้คือรถสาธิตนะครับ ให้ดูชั่วโมงงานนะครับ 291 ชั่วโมงงาน ครับ สวยงามนะครับ รอยขูดขีดตรงนี้ไม่มีนะครับ รอยวางถังน้ำมันไม่มีนะครับ ยางดอกลึกนะครับ ก็ รอยเท้ารอยมือไม่มีครับใครที่มองหารถสภาพนี้อยู่ ใครที่มองหารถสภาพนี้อยู่ ก็ซื้อได้เลยนะครับ สภาพเท่ารถใหม่ ก็รวมๆแล้วก็ <laughs> ราคาอาจจะไม่ถูกมากนะครับ แต่ก็สภาพก็ น่าจับจองนะครับอ่ะใครสนใจสภาพนี้นะครับ อ่ะราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ600,000 บาทนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ ด่วนด่วนนะครับด่วนด่วนนะครับอ่ะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ